สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
อ่าลุงส่งอยู่ในสายบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมมารับชม เลขมีที่มานะครับ สายลุงส่งด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ เพื่อนว่าเขามาแล้วหลายงวดนะครับสำหรับนะครับอ่า เลขคำนวณลุงส่งนะครับ ลุงส่งให้ต่องวดแล้วนะครับอ่างวดที่ผ่านมาศูนย์เก้ามาเก้าศูนย์ นะครับโค้งสุดท้ายนี้ลุงส่งว่ามีเลขมีที่มานะครับสายด่วนกลางดึกนะครับช่วงนี้ก็ช่วงประมาณ สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ลุงส่งอยู่ในสายนะครับมาฟังน้ำกัน ว่าเลขมีที่มามาแตะไสหรือจังใดนะครับสวัสดีครับลุงส่งครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซีทุกคนครับเออครับผม
ครับ ครับ <coughs> เปิดตัวลุงส่งนะครับงวดที่ผ่านมางวดแรก ก็ถือว่า ให้ศูนย์เก้ามากเก้าศูนย์นะลุงส่งเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าแม่นจริง
แต่แต่ว่าไอ้แต่ว่ามีโตกัน
นะพี่น้อง
ว่ามีโตกันไอ้แปดหนึ่ง วันที่นี้ก็เลยเอาจะเอาแปดหนึ่งเนี่ยมาชุบมาให้ เอฟ ซี เบิ้ง
ครับ
ว่าที่มาที่ไปของแปดหนึ่งมาจากไสยังสินะ
อ๋อแปดหนึ่งที่งวดที่แล้วที่เป็นตัวกันนั่นบอกครับ ที่บริลงให้ เอฟซีนะ
ครับผมแต่ว่ามันก็มามันเขา ครับเขาอะไรงวดเลยทั้งทั้งเก้าศูนย์ทั้งแปดหนึ่ง
อ่าเขา เขามาจากงวดแล้ว
เก้าศูนย์นั่นเป็นเลขอยู่ศูนย์หนึ่ง
อ่า ชุดนี่
อันนี้มันก็เข่าส่วนมากกับเข่าต่อกันมา ครับ จุดเอ่อเลขมีที่มานี่แหละ
ที่ลุง ที่ลุงส่งมาเลขมิที่มานี่เขามาแล้วจากงวด <coughs> ชุดนี่
ผมเริ่มจับมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ครับผม
ตั้งแต่กุมภา
กุมภาหนึ่งกุมภาครับ
ก็เขามาหลายงวดแล้ว
หนึ่งกุมภาแล้วก็ ครับผมเอามาติดต่อกันสามงวดสี่งวด
อ่า ครับมีแต่ครูครับเลขมิที่มาเนี่ย
แต่จะเริ่ม นี่ประมาณสี่หรือหกคู่นี่แหละครับผม
อ่าแต่เห็นที่ทรง
สี่คู่หรือหกคู่
ที่ทรงไม่ผมนี่มีสี่คูหนึ่งนี่ครับผม อ่าเดี๋ยวนะครับ ชุดที่ส่งมาให้ผมดู นะครับ อ่า ว่า
เอาเอาเอาจากงวดที่มันก็ได้ไงเอางวดจากงวดสิบหกมีนาก็ได้ครับผมเดี๋ยวอธิบายครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอธิบาย
อ่า
หรือจะเอางวดหนึ่งเมษาก็ได้
เอา งวดที่สิบหก
เอาเอาเอาง่าย
งวดที่แล้วว่าเป็นยังครับเพราะว่ามันออกไปแล้วนะครับเนาะเออแต่เพิ่นก็ว่าเขา
ครับจะให้จะให้ว่าที่มาที่ไป
อ่าที่มาที่ไปอ่า จังไหนครับที่มาที่ไปงวดที่ที่ผ่านมา
ครับเอ่องวดก็ที่ออกแปดหนึ่งป่ะครับมันจะมีเลขเลขเลขยกมาคู่หนึ่งก็คือแปดหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็เลขยกมาอีกเอ่อแปดศูนย์เอามาวางเอามาวางซ้อนกันครับผมแล้วก็มาจับกล้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
จับกล้วยกันก็จะได้แปดแปดแปดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็แปดเอ่อศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งจะได้สี่ตัว
อืม จะได้สี่คู่
ผลที่ออกมาก็คือ ครับผมสี่คู่
อืม
ผลที่ออกมาก็คือแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งกับแปดศูนย์นี่ยกมาแต่ใสหรือจังได
ลงลงเอ่อยกมาจากสูตรคำนวณครับผมเป็นผลลัพธ์ของสูตรคำนวณเอามาเอามาเอามาวางประกบกัน
อ๋อ อ่า เอา
เอามาสรุปกัน
นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นอาจจะบ่เข้าใจลุงทรงแต่ผมผมก็ยังว่าเออ <coughs> นะครับเอางวดนี้ไปเลยให้เพิ่นเห็นเป็นงวดงวดถือว่าเป็นงวดแรกนะครับเลขมีที่มานะครับเป็นเลขสูตรเพิ่นนั่นแหละครับผมแต่ว่าเป็นเลขสูตรสูตรมีที่มานะครับอืม
ครับ ครับ
เอาเดี๋ยวว่าเขาจะ
อ่างวดงวดละ สูตรก็คือ ครับผม
ลุงส่งนะครับเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เลขมีที่มา
มันก็สิมีเลขนี่แหละเลขยกมาก็คือเก้ากับหนึ่งมาถลง
ครับ ครับ
เห็นบ้าง
อ่าเดี๋ยวนะครับเด้องวดวันที่
ครับ
สิบหกเดือนสี่หกเจ็ดอ่าครับเอา
รวดกัน
ยกมาตามที่ลุงทรงส่งให้ผมเล่นบ่
เป็นบึ้ง
เก้ากับหนึ่งบ่ครับผม ฮัลโหลครับ ได้ยินผมบ่ครับ
สัตว์
ชัดบ่
ครับ ครับ ยกมาก็คือ
ครับ สัญญาณหนักบดีได้พี่น้อง <laughs> ครับได้ยินบ่ครับผม
ฮัลโหล ยังอยู่ครับผม
อ่าเอานะครับผม ยกมาเก้ากับหนึ่ง
เอ่อ ก็จะมีเลข เลขยกยกมาครับแล้วก็หกก็แปด
อ่า เก้ากับหนึ่งนะครับเนาะ
หกหกก็แปดอยู่ล่าง จับจับกล้วยกัน
เก้ากับหนึ่ง
เก้ากับหนึ่ง
แล้วก็อีกคู่หนึ่ง
หกกับแปด
หกกับแปด
หกกับหกหกกับแปดอยู่ล่าง
ครับผม
ครับจับกล้วยกันแบบที่ดี
อ่า
หกกับเก้า
ครับผม
คู่หนึ่ง
อ่า
หกกับหนึ่งคู่หนึ่ง
ครับเดี๋ยวได้ลงส่งเด้อ
แปดเก้าคู่หนึ่งแปดหนึ่งอีกคู่หนึ่งครับผม
หกกับเก้าคู่หนึ่ง หกกับหนึ่งคู่หนึ่ง
ครับหก
แล้วก็แปดกับเก้าคู่หนึ่ง แล้วก็แปดกับหนึ่งคู่หนึ่ง
ครับ
ครับ
เก้า ครับ
ก็จะได้สี่คู่
ครับมีสี่มีสี่คู่
ครับผมอืม
ครับผม
อ่า อันนี้คือเป็นเลขมีที่มา
เนี่ยเป็นที่มาของไอ้แปดหนึ่งวันเมื่อกี้ดีครับผม
อ่าเป็นเลขสูตรมีที่มาท่านผู้ชม นะครับ
ที่มา
เอากระตรง
ที่มาที่ไปของแปดหนึ่งเมื่อกี้นะครับ
ครับกระตรงกับชุดที่ไอ้ลุงทรงไห่ตั้งแต่ตองวดตัวครับเนี่ย มีหกหนึ่งแปดหนึ่งหกเก้า
ก็เป็นเลขชุดชุด ครับผม
หกเก้าแปดเก้าอ่า
ครับ
ครับ
ผู้สิเน้นเน้นให้ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าจะให้เพิ่นเบิ่งว่าที่มาที่ไปเลขนี่มาจากไสจังซี่
ครับอืม
ครับ ก็มีสามตัวนำ
อืม ครับ อืม
สรุปไปเลยสรุปไปเลย
สรุปได้เลยมีสามตัวนับมาครับผม
ครับผมสรุป สามตัวตามผม
อ่าสามตัวตัวไหนครับ
หนึ่งหกเก้า
ตัวไหนครับ
หกเก้า
หนึ่งหกเก้าวะครับ
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้าครับ
หนึ่งหกเก้า ครับผมสี่ เก้าหนึ่ง
ครับ
สี่เก้าหนึ่ง
ครับ
สี่เก้าหนึ่งเลี้ยง
จัก
ศูนย์หกหนึ่ง
จักหางครับอาจารย์ไอ้ลุงทรงจักหางครับ
สาม สาม มีสาม ตัวมีสามหางครับผม
โทรศัพท์ สามหาง ครับผม
ครับ
มีหนึ่งหกเก้า
ตัววิ่งกับ ครับ
หนึ่งหกเก้า
สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง ครับ แล้วก็ตัวไหนอีกหางหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
อันไหนก่อนครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
ครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
อ่าครับสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีได้พี่น้อง เอาเอาเน้นคู่ไหนครับผม
สามหาง
สามหาง
เลขวิ่งกับโต๊ะ เน้นเน้นเท่ากันน้ำหนักเท่ากันครับผม
ครับ เน้นเท่ากัน
น้ำหนักเท่ากัน
ครับ
ตัววิ่งกับตัวเดิม ครับผมชุดวิ่งกับชุดเก้า
ชุดเก้าชุดที่ให้ต้องงวด อ่า
ครับ ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้าย
แต่ทีนี้เพิ่มเด่นมาอีกก็คือเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับครับครับผม
อ่าเก้าหนึ่งก็อยู่ในชุดที่ให้อยู่แล้ว
แต่เน้นเน้นเลย
นะครับผมอ่าเอา
ครับผมเป็นจังหวัดเน้นเน้นเข้าไปอีกเน้นเข้าไปอีก
อ่า เอาท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งน้ำกัน
ให้ เอฟซีพิจารณาเบิ่งให้ดี ครับ
<laughs> ก็ถือว่าสรุปโค้งสุดท้ายนะอ่าลุงทรง
ครับผม
อ่าเอามาเบิ่งน้ำกันครับ
ครับผม
เอานี่ครับท่านผู้ชมลุงทรงอยู่ในสาย อันนี้เป็นสูตรนะครับ อ่า สูตรเลขมีที่มาของลุงส่งนะครับผม เขาตั้งแต่งวดศูนย์สามนะครับ อ่า ตั้งแต่หนึ่งกุมภานะครับผม อ่าศูนย์สามสามศูนย์นี่ครับผม หนึ่งกุมภานี่บ่เขาเนาะลุงทรงเนาะ มันออกศูนย์หกสาม
มันเขาวิ่งมาวิ่งก็หลุด
อ่าหนึ่งกุมภานี้ไม่เข้านะครับผม
ครับ
และก็
เขาวิ่งเขาวิ่ง
สิบหกกุมภา ก็ไม่เข้านะครับอ่ามาแต่ตัวเด่นนะครับ
ครับเขาจะเลขวิ่ง
หนึ่ง หนึ่งมีนาเจ็ดเก้านะครับหนึ่งมีนานี่เจ็ดเก้าตรงๆอยู่พี่น้อง
ตรงตรง
อ่าหนึ่งมีนาสิบหกมีนาแปดเจ็ดมาเจ็ดแปดนะครับแล้วก็หนึ่งเมษานะครับ แปดหนึ่งอ่าแปดหนึ่งตรงๆเข้ามาแล้วสามงวด
ครับ
อันนี้งวดวันที่สิบหกเมษายนนี่ท่านผู้ชม
ตรงตรง
อ่าสิบหกเมษายนนี่ครับ หกเก้า แปดเก้าหกหนึ่งแปดหนึ่งอ่าท่านผู้ชมเอา นะครับ สถิติย้อนหลังอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับลุงทรงให้ศูนย์เก้ามาเก้าศูนย์งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม แล้วก็ที่ลุงส่งให้ต่องวดนี่ครับสูตรของลุงทรงนะครับ วิ่งหกกับสามนะครับผม หกหนึ่งแปดหนึ่ง หกแปดแปดเก้า หกเก้าเก้าหนึ่ง กันห้าสามกับหกห้าชุดที่ให้ต่องวดได้พี่น้องเด้อนะครับบ่าวถอเอามาให้เบิ้งนำนะครับผม อันนี้โค้งสุดท้ายนะครับเป็นสูตรเลขมีที่มานะครับลุงทรงตัดให้เหลือน้อยลงนะครับท่านผู้ชม อ่าเหลือ ในสูตรก็จะมีเก้าหนึ่งหกแปดนะครับจับคู่หกเก้าแปดเก้านะครับก็อยู่ในชุดนี้ นะครับหกเก้าแปดเก้านะครับหกหนึ่งแปดหนึ่งก็ยังอยู่ในชุดนี้นะครับ จะต่างกันที่หกแปดกับเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแต่ว่าชุดนี้ลุงทรงว่าแม่น นะครับชุดนี้เข้ามาแล้วสูตรนี้เข้ามาแล้วสามงวดนะครับตั้งแต่หนึ่งมีนาสิบหกมีนาแล้วก็หนึ่งเมษายนนะครับผม ชุดนี้เน้นสี่คู่แล้วก็มีสามตัวให้ หนึ่งหกเก้า สี่เก้าหนึ่ง ศูนย์หกเก้า นะครับสรุปก็คือตัดให้เหลือสี่ชุดนี้มาครับลุงทรง เอานะครับเนาะอันนี้คือชุดเลขมีที่มากับชุดของลุงทรงให้ตองวดแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมก็เป็นเลขในชุดเดียวกันแหละพี่น้องนะครับสูตรลุงทรงไก่เบิ้งแล้ว นะครับอ่าแต่ว่าลุงทรงมาเข้ามาแล้วสามงวด
เน้นๆครับผม
อันไหนก็ครับ แคปหน้าจอครับผม
เน้นๆครับผมเน้นๆนะเป็นแชร์เลยครับผม
อ๋อก็ถือว่าอันนี้โค้งสุดท้ายเนาะลุงทรงเนาะ
ครับผม
อ่า ได้ยินผมชัดบ่หรือจังไหน
ได้ยินอยู่ครับตัวแม่จะเป็นอันยุดยุดดับยุดดับ
อ่าเอาสัญญาณบ่ค่อยดีนะครับ ก็เน้นให้ตามนี้เนาะลุงทรงเนาะ
ครับผมจำนะครับผมเอาเขียนๆนี่แหละ
มีตัวใดมักมีตัวใดชอบเป็นพิเศษบ่มีตัวใดมักเป็นพิเศษบ่
ไม่ใช่ตัว ตัวที่ตามวงให้นี่แหละครับผม
วงตัวใดครับคือบ่เห็นวง
ครับตัวเน้นๆเลย
ตัวใดล่ะครับผม
เอาผมไม่ได้ส่งให้ผม ไม่ได้ส่งให้บอกสอบผม
บ่ได้วงนี่ครับ
ก็วงให้ก็ได้วงรถหกเก้า
อ่า นะครับเพราะว่าผมถามอยู่ว่า
วงหกเก้า
วงตัวไหนเน้นหกเก้า
หกหนึ่ง วงหกเก้า
ครับ
หกหนึ่ง
หกเก้าหกหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับ แล้วก็เก้าหนึ่ง อ่าเอา
ครับผมสามวง
ครับ สามคู่ อืม
ครับครับเน้นเน้นเน้นตัวนี้แหละ
ถ้าเก้าหนึ่งจะอยู่ เก้าหนึ่งจะอยู่ในชุดที่
เฝ้าเฝ้าหาลอตเตอรี่ไปก่อนแล้วมันจิบว่าได้
เอาครับผม เอานะครับเอาบ่าวเฒ่ารบกวนสักนิดครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆร่ำให้รวยทุกคนทุกคนเลยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ เอาน้องพี่น้องเนาะ ชุดที่ลุงส่งให้ต่องวดนะครับจะมีหกหนึ่งหกแปดหกเก้านะครับ แปดหนึ่ง แปดเก้าเก้าหนึ่งนะครับเน้นคือหกหนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่ง เน้นสามคู่และก็เลขมีที่มาก็อยู่ในชุดในสูตรนี่ละเป็นสูตรเดียวกันลุงส่งมานะครับตัดเหลือแค่สี่คู่นะครับหกเก้าหกหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งนะครับวงกลมที่ หกเก้าหกหนึ่ง นะครับจะมีเน้นอยู่สามคู่หกเก้าหกหนึ่งหลักกะเก้าหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมสามตัวหนึ่งหกเก้า สี่เก้าหนึ่งและก็ศูนย์หกหนึ่ง นะครับเอาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมอายุมั่นขวัญยืนนะผู้ใดที่กำลังเดินทางกลับมาช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพพี่น้องนะครับกลับมาเที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับและก็ให้ได้โชคได้หมานให้เฮงๆให้รวยๆนะครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ